ชีวิตประจำวันของเราเพื่อนๆ <coughs> ยาย <coughs> เช้ามาก็ตอบคอมเมนต์ FC ตอบคอมเมนต์ FC ได้นิดหน่อย บางทีก็เสร็จ บางทีก็ไม่เสร็จเนาะ ก็นี่แหละ รดน้ำผัก อันนี้ก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ ไม่ใช่รดได้พรวดพราดพรึบ <laughs> ใช้เวลาหน่อยกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วก็บางทีก็ต้องไปล้างถ้วยล้างจานในครัว ถ้วยจานก็แบบหม้อ <coughs> หม้อนะ หม้อไหที่ใหญ่ๆนะ ไม่ใช่ถ้วยจานอารมณ์เครื่อง ต้นมะเดื่อสวยมากเลย ล้างถ้วยล้างจานในเครื่องเสร็จแล้วก็เข้าสวน บางทีก็ไม่ได้เข้าตอนเช้า เข้าตอนหลังเที่ยง บางทีหมดเวลาเข้าไปก็กระเทินได้เหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งก็มาทำกับข้าวอะไรเงี้ย บางทีก็ไม่ได้เข้าเนาะ เดี๋ยววันนี้ได้รดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปเตรียมไอ้นั่น ไอ้หอมญี่ปุ่นที่ซื้อมาน่ะ ไปเตรียมถนอมอาหารไว้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ดูไอ้นี่สวยมากเลย มันร้อนมันอุ่น จริงๆมันปลูกง่ายนะไอ้ตัวนี้ถ้าเป็นเมืองไทยเนาะ ยายกำลังคิดว่ายายจะขอฝากข้างบ้านไว้ก่อนปีหนึ่ง ยังไม่ปลูกเดี๋ยวยายจะเปลี่ยนกระถางใหม่ เดี๋ยวปีหน้าค่อยปลูก ยายอยากได้กิ่งมัน ลองเอากิ่งมันมาชำดูก่อนเนาะ เนี่ยจะตัดเอากิ่งหนึ่งมาชำไว้ แล้วก็ฝากข้างบ้านไว้ก่อนปีหนึ่ง แล้วปีต่อไปค่อยปลูกเนาะ ถนอมมันให้โตกว่านี้หน่อย หาที่ปลูกยังไม่ได้เลย <laughs> กีวีก็ นี่ ดีนะไม่ปลูกวันนั้น ถ้าปลูกวันนั้นไปหมด <laughs> นี่ ดูดิ ดูดิ องุ่น ยังไม่เสร็จหรอก แสบตา หยุดก่อน <laughs> ดูกีวี ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ยังไม่รู้ รอดูก่อน อากาศอุ่นๆ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจอีกทีว่ามีอะไรรอดมั่ง กว่าสองอย่างนี้จะเสร็จก็ครึ่งวันแล้ว เดี๋ยวยายไปทำอย่างอื่นรอให้มันเดือดเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็รอให้มันเย็นก็ตักใส่ถุงแช่แข็งไว้ ทีนี้เวลาเราจะมาต้มซุปต้มอะไรเราก็เอามาผสมรวมกันนะ ผักรวมมิตร ทำแกง หรือว่ากินเปล่าๆ แฟนยายก็จะกินเปล่าๆ กินกับเนื้อกับอะไรนะ ก็ว่าไป ไปเวลาเหลืออีกนิดนึง ไปเดินเล่นในสวนก่อนไปดูแฟนยายทำอะไร ฮะ
Den hat's verwogen.
Du, schade.
Ja, schade, was will ich mit den Dingen rumherkommen?
Hast du kaputt gemacht oder wie?
Bitte?
Hast du kaputt gemacht? เขามาซ่อม <laughs> เขามาซ่อม ไม่รู้อะเขาบอกว่า ฉันพนันได้ว่าไม่มีไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ บ้านเราเรียกอะไรอะที่มันเหมือนหนูอะเข้ามากัดไก่ยายตอนนั้นอะไม่ใช่สุนัขจิ้งจอกนะ เขาเรียกอะไรนะยายจำไม่ได้แล้ว ภาษาไทย <laughs> เขามาซ่อมอะไรเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ไหนล่ะ <laughs> รูเหมือนเดิม เอาสังกะสีออก เอาอันนี้มาปิด ไม่เห็นจะอะไรเลย <laughs> ไม่เห็นจะอะไรเลยเอ๊ะวันนี้สามฟอง เห็นไหม อีกฟองหนึ่งมันขาวๆ อากาศเริ่มร้อนแล้วเกียวเขาบอกว่า พนันได้เลยว่าไอ้ตัวพังพอน <laughs> มันเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ <laughs> มันจะเหลือแล้วนึกว่าจะทำอะไร แค่เอาไม้มาปิดนี่ข้างบน แทนที่จะเป็นสังกะสี เอาไม้มาปิด <laughs> วันนี้จะไปรับไก่กับเป็ดไอ้กับห่าน เป็ดไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงห่าน นี่ไก่ที่เดิมตรงนี้ไก่ ปีนี้เอาแค่12ตัว ปีที่แล้ว15ตัว เยอะเกินยังเหลืออยู่เนื้อไก่ แล้วก็ห่านสองห่านสามตัวนู่นห่านเอาไว้ในกรงกระต่ายด้านนู้น วันนี้ตอนเย็นๆไปเอา เอาในหมู่บ้านนี่แหละ ข้างบ้านเขาไปซื้อมาตั้ง2 เดือนที่ทั้งเดือนกว่าๆแล้วนะนู่นกระต่ายตัวนี้จะออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ กระต่าย เออ ยายเพิ่งรู้ว่ากระต่าย ท้องแค่เดือนเดียวเอง <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ย ความรู้ใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อนมัน น่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อนมันตัวเบิ่มเลย ถ้าบ้านเราย่างแล้วเนี่ย เนาะตัวใหญ่เอ้ย เสียหายหลายแสน เบื่อเนาะ ปลูกจนโตแล้วมากัดกินหมด ไปเอาน้ำมารดหน่อย ไอ้นั่นยายก็ไม่รู้ ไอ้ตัวทางโน้นน่ะ ไอ้ต้นโน้นน่ะ ควิดอะดักได้สองตัว ต้นนี้ยายก็ยังไม่แน่ใจเลย เห็นต้นมันขาวๆซีดๆ ขุดดูก็เห็นแต่รูเก่าไม่เห็นรูใหม่นะ ดูดิ มันยังไงไม่รู้นี่ มันเห็นมันใบขาวๆซีดๆเหมือนไอ้เมื่อกี้นะต้นเมื่อกี้ก็ใบขาวๆซีดๆก็มาขุดดู อันนี้หารูไม่เจอ24 องศานะคะวันนี้ดู หญ้าขึ้นเพียบอีกแล้วนี่ไอ้หญ้าตัวนี้ ทำลายไม่นั่นมันเหมือนหญ้าคาบ้านเรานะในยายจะมาขุดออกอีกนี่ เอาวันนี้วางแผนนี่ทำความสะอาด แถวนี้ จะปลูกหอมด้วยหลังก่อนเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงก่อน ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลยข้าวเที่ยง ตรงนี้ก็ปลูกถั่วลันเตานี่ วางแผนไว้แล้ว อาหารพี่เมินวันนี้จะกินไข่ดาวเอ้ยไข่เจียว กับ ลูกพรุน น้ำเคอเรน แล้วก็ กับ หอมญี่ปุ่นกับฟักทอง ทุกอย่างเพื่อสุขภาพมากเลยเพื่อนๆเอ้ย กระทะนี่ทอดไข่ไม่สวยไหม มันบาง แล้วมันเขาเรียกว่าอะไรมันลึกเกิน เสร็จเพื่อนๆฟักทอง หอมญี่ปุ่น ลูกพรุนน้ำเคอเรน ยายยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรแต่ยายคิดว่ายายจะทอดเนื้อแดดเดียว กินกับ แจ่วบอง แค่นั้นแหละยายเดี๋ยวขอทอดก่อนแฟนยายตอนเย็นกินเนื้อ นี่ตอนเย็นเขาจะกินเนื้อเขาจะทำเองเพราะว่าตอนเย็นยายไม่อยู่ตอนเย็นยายจะไปเดินเล่นอาทิตย์ละครั้งกับเพื่อนในหมู่บ้านเนาะหรือว่าจะกินพวกนี้กับขนมปังก็ได้นี่ไอ้ที่แกทำวันนั้นน่ะ หมูรมควันเนาะหั่นบางๆแล้วก็กินกับขนมปัง เนาะไปเดี๋ยวยายขอไปจัดเสิร์ฟก่อน นี่ จะทอดเนื้อแดดเดียว ทำน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่มะขามเปียกลงไป ชิ้นนั้นมะขามเปียกนะคะ ผงนัวหน่อยนึง ได้แล้ว เดี๋ยวไปหาเด็ดไอ้นั่นมาใส่หน่อย ไอ้ผักชีใบเลื่อย นี่จ้า น้ำจิ้มเนื้อทอดแดดเดียว หอมญี่ปุ่น เนื้อทอด แจ่วบอง ไป กินกัน ง่ายๆ สไตล์ยายตะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายตะ เมื่อกี้เอากระเทียมป่ามาว่าจะกิน เอาออกห่างๆ ก่อนเดี๋ยวลืม เย็นนี้จะไปเดินเล่นไง ไม่อยาก บางคนเขาไม่กินกระเทียมนะ ฝรั่งเดี๋ยวเขาจะเหม็น บางทีเรากินนิดเดียว เขายังเหม็นเลยอ่ะ กินแค่นี้ก็อร่อยแล้ว กินแค่นี้ก็อ้วนแล้ว อร่อย น้ำจิ้ม อื้อหือ ต้มแล้วไม่ฉุน หวาน อร่อย นุ่ม รสชาติก็จะเหมือนหอมใหญ่แหละ แต่ว่า หอมใหญ่มัน เวลาต้มหรือทำอะไรไปมันจะออกกระด้างกระด้างแข็งๆ หน่อย นี่มันนุ่มอะ มันนิ่มอะ ถั่วลันเตา ยอด คล้ายๆ ถั่วลันเตา ยอดหญ้าตั๊กแตน เดี๋ยวเย็นนี้ไปเดินเล่นกีฬา เดี๋ยวสักพักก็ไปเอาสมาชิกใหม่อีกแล้ว ไก่กับห่าน ตอน 4-5 โมงแล้ว 6 โมงไปเดินเล่น พรุ่งนี้ก็ 5 โมงแล้ว มีงานในหมู่บ้าน